ก้องซด
พชร์มู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก้องซดค่ะ
พชร์มูนะครับ
อย่าตัดเสียงก่อนนะคะข้างบนห้ามเปิดเสียงก่อนนะคะ
นะ วันนี้เราไปไหนกันดีพี่ก้อง
วันนี้เรามากินนี่สิคะบอกก่อนเลยว่ากล้องขมเองเลยค่ะเป็นหนึ่งในที่ขายที่สุดในงานลิ้นติดโปรแฟร์ซึ่งจะมีพรุ่งนี้นะคะที่เซ็นทรัลเวสเกต
พรุ่งนี้ ที่ เซ็นทรัลเวสเกต
เจ๊แม็กเว้ยเฮ้ยสวัสดี
สวัสดีค
นะสวัสดีครับ
ค่ะ
่ะ
นะเจ๊แม็กไว้เฮ้ยนี่เขาแบบว่าทำขนมปังมา45ไส้ เยอะมากซึ่งเป็นขนมปังที่ไส้แน่นนะครับเป็นของฝากมา20รายการแล้วก็เป็นราคาที่โดนใจมากคือคุณภาพเนี่ยมากกว่า20ปีไอ้ขนมปังต่างๆนานาเนี่ยสู้เจ๊แม็กเราไม่ได้เพราะว่าไส้เราแน่น
และราคาพี่พศดีมาก
ราคาดี
เจ๊แม็กขาเจ๊แม็กเริ่มต้นอบขนมปัง20 กว่าปีมาแล้ว
นะเธอยังไม่ได้ต้อนรับเจ๊แม็กคนสวยเหรอ
เมื่อกี้เริ่มไปแล้วไง
<chuckles> คนสวย
เธอไม่ได้เรียกเขาคนสวยอ่ะ
เจ๊แม็กคน
คน
ขอบคุณ
สวย
สวย
ค่ะ
เริ่มมายังไง
เริ่ม
20 ปี
เมื่อไม่ใช่20 ปี30 ปีที่แล้ว
อ๋อรู
โอ้ 30 ปี้ฉันเพิ่งอายุ
ตอนนั้นอายุ
3 ขวบเอง
น่ารัก ตอนนั้นเมื่อ30 ปีที่แล้ว เริ่มทำเป็นอบสดจากเตา ถ้าคนรุ่นอายุ40ขึ้นจะรู้จักปังอบสดจากเตา
เตา ใช่
เสนานิคมตรงเกษตรโคลัมเบีย
อ้าวโอ้ตายโบราณมากโรงหนัง
เนี่ยคือเจ้าแรก
โอ้นานมากเลยนะตอนนั้นหนู
โคลัมเบีย
ใช่
อายุเท่าไหร่20 ต้นๆ
เมื่อก่อนตรงนั้นมันเป็นโรงหนังโคลัมเบีย
ใช่ ใช่ค่ะ
อุ้ยอันนี้แม่มากกับหนูนะเนี่ย
ไม่เสนาหน้าปากซอยเสนาเป็นโรงหนังโคลัมเบียแล้วก็มีร้านขนมปังโอ้ฉันไปดูหนังบ่อย
ใช่ค่ะ อบสดจากเตาอยู่ตรงนั้น
โอ้ 30 กว่าปีไปแล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วไงอีก
แล้วก็พออบสดจากเตามา ตอนนี้พอดีว่า
พอดีว่าอะไรคะ
มีสามี
มีผัวแหละ
มีผัว
อันนี้เป็นธุรกิจของสามี
อ๋อคือสาม
อ๋อ่
ใชี แล้วสามีมีลูก ก็คือคนที่บริหารขนมปังอยู่ตอนเนี้ย
แม่ของเจ๊แม็กเนี่ยมันพิเศษพิเศษยังไง
พิเศษมากก็คือขนมปังของเราชิ้นแค่เนี้ย แต่ไส้ของเราพอแกะออกมาแล้วโอ้โห
ให้ดูนะคะชิ้นเท่านี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่ดูมือกล้องกับหน้ากล้องชิ้นใหญ่อย่างนี้เลยนะคะนี่
นี่
ชิ้นเท่าไหร่คะ
ชิ้นละ25 บาท
พี่พศ25 บาท พี่พศให้โชว์ให้ดูที่หน้าตัดที่พี่พศด้วยค่ะ
เขาไม่ตัดหน้าฉันเลยฉันเหนื่อยแล้วไม่ถือแล้ว
25 บาท
ใช่ค่ะ
ชิ้นเท่านี้นะคะแล้วไส้นี่แน่นมากเลยบอกก่อนเลยแหวะอันไหนคือไส้อะไรบ้างเจ๊ไหมอันนี้ไส้อะไร
อันนี้คือไส้หมูหยองน้ำพริกเผา
เดี๋ยวเปิดให้ดูก่อนนะแกะให้ดูก่อนนะแกะให้ดูก่อนนะยังไม่กินนะพี่พศทั้งหมดกี่ไส้อ่ะ
ได้ค่ะ ทั้งหมดวันนี้เอามา1 2 3 4 5 6
ไม่แต่ในงานมีกี่ไส้
ทั้งหมด40 4ตั้งในงาน
พี่พศดูนี่
40 ไส้นะคะ
โอ
Oh my
้
45 ไส้
my god
god
ถูกด้วยถูกด้วยไม่แพง25 บาทเองนะฮะแล้วอะไรมันเว้ยเฮ้ยเว้ยเฮ้ยอะไร
ทั้งหมด 45 ไส้ เว้ยเฮ้ยนี่ก็คือเป็นสาหร่ายเว้ยเฮ้ย
อ๋อก็สาระเว้ยเฮ้ย
เจแม็กเว้ยเฮ้ยสาหร่าย
แล้วไม่ใช่แค่นี้พี่พศขาเขาบอกเก็บได้กี่วันเนี่ย
ทั้งหมดของเราเป็นไส้สดส่วนมากจะให้เก็บเข้าตู้เย็นน่ะได้5 วัน
5 วัน
ถ้าท
นี่พี่ก้อง
ันเลยน่ะต้องรีบ
มาดูข้างหน้าดีกว่าเมนูใหม่
ใหม่ล่าสุดที่เปิดตัวพรุ่งนี้อะไรบ้างเจ๊แม็กพูดเลย
นี่อันนี้น่าทานมาก
วันนี้เปิดตัวใหม่คือเค้ก เค้กโรลไส้คาว
เนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะ
ไส้โรไส้ขาวก็มีหมู
โอ้
หมูฝอย
ฝอย
แล้วก็หมูหยอง
นี่หมูหยอง
นะ
แล้วก็มีเห็ดทรัฟเฟิลไส้กรอก แต่ว่าวันนี้เราทำมาไม่ทันเลยเอาไส้มาให้ดู
นี่โอ
เนี่ย
เห็ดทรัฟเฟิลแล้วก็แฮม
้ แล้วนี่
อันนี้ไส้ทุเรียนค่ะ
ชีส ทุเรียนเหรอเอา
ทุเรียนสด
นะครับและเบอร์
นี่เหรอ
ๆใช่ค่ะ
โทรล่ะถ้าสมมติท่านผู้ชมทางบ้านดูอยู่หรืออยากทานตอนนี้ล่ะโทรยังไงดีสั่งติดต่อซื้อได้ที่
ที่ 086-984-5535 เจ๊แม็กเองเลยจ้ะ
ไม่มีพวกนั้นเหรอพวกมอเตอร์ไซค์เหรอเขาเรียกอะไร
ไรเดอร์เหรอคะ
เออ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 
แพลตฟอร์ม
แพลตฟอร์มไรเดอร์เราจะมีอยู่ที่ให้เข้าไปดูในออนไลน์
ของอะไร
ของ เจ๊แม็กเองจ้ะ
อ๋อ
LINE MAN อะไรอย่างไม่มี
ใช่มีค่ะตอนนี้
LINE MAN GrabFood มีหมดนะครับเจ๊
อืม พี่พศนี่
ค่ะ
แม็ก
อันนี้ก็น่ากินนี่อะไรฮะ
อันนี้ครีมฮอน
กลวย
ใช่ค่ะ
คิมฮอน
กลวย
แต่เจ๊แม็กเรียกโปรเต้
อันนี้ครีมฮอน
อ่ะแล้วอันนี้อะไรนะ
ไส้หมูฝอย
แล้วนั้นไส้อะไร
ไส้
ไส้หมูหยอง
หมูหยอง
หมูหยอง
แล้วแม่ข้างในพศคือเค้กอะไร
นี่
อันนี้เค้กส้มค่ะสำหรับเด็กๆ
เท่าไหร่
ขาย15 บาท
ว้าว
แล้วบนนั้นน่ะบนนั้นก็พี่พศแม่พี่
จะเอากำไร
บนนี้
แม่คืออะไร
จากที่ไหน15 บาทเขาขายกันทั่วละร้อย
แม่พี่พศนั่นอะไรแม่
อันนี้ชิ้น25 บาท
โอ้ตายแล้วเจ๊แม็กจะกำไรเหรือเนี่ยทำมาสัง
ใครอยากกินน้ำพริกก้องพรุ่งนี้ไปเลย
พรุ่งนี้
รายการอะไรนะ
ลิ้นติดโปรแฟร์ที่เซ็นทรัลเวสเกต
ลิ้นติดโปรแฟร์ที่เซ็นทรัลเวสเกต
อันนี้เป็น ชิฟฟ่อนชิ้นละ25 บาท
เจ๊แม็กทำเพื่อสังคมเหรอ
โอ้โหทำไมเจ๊แม็กเขาขายกันเป็นร้อยเจ๊แม็ก
ทำเอาหน้า ทำเอาหน้า
ทำเอาสังคม
เขาบอกว่า ชิปไม่ว่าเอาหน้าไว้ก่อน
เออ <laughs> แล้วนี่อันนี้อะไร
อันนี้มีน้ำพริกกากหมูน้ำพริกปลาแซลมอน
ของเจ๊แม็กเอง
ใช่ค่ะ
บวกเท่าไหร่
กระปุกละ45 บาท
โอ้ตายเลยทำเอาสังคม
แล้วนี่ก็มีอะไรนะนั่นน่ะม้วนดำๆอ่ะ
หมูฝอยค่ะ อันนี้สาหร่าย
<laughs>
สลาย
สาหร่าย
แต่แนะนำทองม้วนเนี่ยอร่อยจริง
เท่าไหร่
ทองม้วน20 บาท
อ้าวตายแล
สาหร่ายก็ 20 บาท
้วจะเหลืออะไรเนี่ย งานพรุ่งนี้ราคาสินค้าจับต้องได้
พรุ่งนี้ค่ะ
แล้วก่อนเจ๊แม็กจะมาทำขนมปังเจ๊แม็กอยู่สถานสงเคราะห์
<laughs> เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาชิม
ขายถูกมากเจ๊แม็ก
พี่พศช่วงหน้าชิมได้ไหม
ได้ค่ะ
ชิมได้สิ
อ้าว
ผมวิ่งมา5 วันนี่แหละอ่ะเบรกสักครู่
พักสิพัก <laughs> เบรกกันเนี่ย
พักสิพักจะมาถ่ายอะไรล่ะ
สั้นๆก้องซด
พชร์มู เจ๊แม็กมาเองไว้เฮ้ยอันนี้มาดูทุเรียนไม่ได้มีแต่กลิ่นนะท่านผู้ชมไส้แน่นมากเนี่ยอ่ะ
โอ้โห เอามาละ
ดูนะอ่ะเดี๋ยวเลื่อนไปหน่อย
เอามือแหกเอามือแหกเลย
ไม่เอาช้อนแหกเสร็จเราเป็นผู้ดีพี่ก้อง เนี่ยเห็นว่าอุ้ยนี่มีแต่ทุเรียนนะท่านผู้ชมเท่าไหร่เนี่ยเจ๊แม็ก
โอ้โหนี่
ชิ้นละ25จ้ะ
โอ้ยทำเอาสัง
อู้ตายแล้วนี่ไส้แบบมันแน่นมากนี่
นี่ไส้นี่ทำเอาสังคมจริงๆกู
ใช่ไม่ใช่มีแต่กลิ่นนะเขามีนี่แน่นทุกอันเห็นป่ะเดี๋ยวจะหาว่าโม้นี่
จะเหลืออะไรเนี่ย เพราะแหวกทุกอันเลยไม่ใช่ทำมันเฉพาะอันเดียวนะคะทุกอันเห็นยังไงเป็นอย่างนั้นค่ะ
ใช่ นะ
อ่ะทีนี้จะชิมนี่ว่าอันนี้
สนใจกินก็ไปพวกนี้เลยสนใจเอามาซื้อเข้าไปนี่ไงงานลิ้นติดโปรแฟร์ที่เวสเกต
งานลิ้นติดโปรแฟร์
นะครับมีวันที่เท่าไหร่ถึงที่เท่าไหร่นะ
พรุ่งนี้ 31 ถึงวันที่
ถึงวันที่ 6ค่ะ
6 นะคะ มีแค่ 7 วันเท่านั้นนะ
บอกเลยว่าไปแฟร์เนี้ยของกลับบ้านเยอะมากเพราะว่ามีแต่ของอร่อย
ใช่ ใครไม่ไปนี่แบบ
เพราะคน ใช่เพราะคนจัดน่ารัก
อ้า
อะไรอร่อยก็เรียกเข้ามาหมดเลย นะ086-984-5535 โทรสั่งได้ทันตอนนี้เลย
อ่ะ
จ้ะเพราะว่าไส้นี้แบบแม่เจ้า
คุณพจน์ดูนี่ อันนี้ของดิฉันเองค่ะ อันนี้เป็นไส้แฮมนะคะ อันนี้แฮมโอ้โห
แฮมชีส
แฮมชีส มีแฮมจริงๆ เห็นไหมคะ แฮมชีสนะคะนี่ค่ะ
เนี่ยแฮมนี้ค่ะพี่พศ
เนี่ยแฮมตัวนี้แฮมตัวนี้นะ
แฮมจริงๆ ไม่ใช่แฮมไก่กานะคะ คุณผู้ชมขา
นี่แฮมหมูนะไม่ใช่แฮมไก่กานะแฮมหมูนี่
ไม่ใช่แฮมไก่กานะคะ
เอ๊ะกล้องเขาไม่ยอม
นี่ไง
ฉันเหนื่อยแล้วนะฉันชี้จนเหนื่อยแล้วนะ
อาชีนุ่นแฮม อ่ะพี่บอสเนี่ยอันนี้ดูอันนี้เคยนะ
อันนี้เป็นตัวใหม่ที่จะไปงานลิ้นติดโปรพรุ่งนี้วันงานแรกแล้วก็งานเดียวที่จะออกเนี่ย
เอาอย่าพูดว่างานแรกนะงานเดียวสิ
ไม่ ชิ้นนี้เพราะว่า
<laughs> งานแรกที่จะไปและงานต่อๆไปของลิ้นติดโปร
ไม่ใช่ค่ะพี่พศเพราะว่าทำไม่ทัน
ฮะ อ๋อทำไม่ทัน
เพราะว่าทำอยู่หลังบ้าน
กินเลยไหม
กินเลย
เป็นไงคะ
อร่อยสิ
เนี่ย
เลิศ
นะก็อย่าลืมนะหรือโทรไปตอนนี้ก็ได้มี
เดี๋ยวแบบ
GrabFood มี LINE MAN มีอู้เยอะแยะสารพัดสารเพ
เดี๋ยวลองกินนิดหน่อย
เนี่ยคิดดูเนี่ยเท่าไหร่นะ15 บาท
15 บาท
ขายอะไรเนี่ยเด็ก
สังคม บอกเบอร์เรียกมาบอกเบอร์
086-984-5535 ค่ะ
นะ
แล้วก็รับอะไรบ้างรับอะไรบ้างจากอีเวนต์
จัดรับ ถ้าเป็น snack box นะคะหรือว่าเป็นกล่องก็คือ 10 ชิ้น250
ใช่
บาทใส่กล่องสวย
ถ้าได้ทุกไส้
ให้หิ้วได้เลยคละได้หมดเลยค่ะ10 ชิ้นนะคะได้ทุกไส้
นะแล้วโปรโมชั่นสำหรับรายการเราก็แค่บอกว่าตามมาจากรายการก้องซดพชร์มูซื้อ
อร่อย
เค้กโร5ฟรี1นี่เค้กโรอยู่ไหนนี่
เค้กโรคือตัวนี้ค่ะตัวที่หน้าค่ะพี่
5 5 1 2อย่างนี้ใช่ป่ะ
ไม่ชิ้นนู้นจ้ะ
1อ๋ออันนู้น5 ฟรี1
ใช่
นี่พี่พศจะกินกรวย
ฮะ กรวย
เขาเรียกอะไรนะ
โปเต้ครีมฮอน
หมูเก่งจังเลยอ่ะ <laughs> เก่งจังเลยอ่ะ ไม่กินให้หมดกรวยเลยล่ะ
<laughs> ขอเปิดกระเดือกก่อน <laughs> อ่ะ อร่อยเนื้อนิ่มมากจะนี่ไส้อะไรใช่ไหม
ใช่
ไส้กะเพราไก่
เดี๋ยวเปิดดูดิ
กะเพราไก่อยากให้ฉีกกะเพรา
อะไรแดงๆนี่ไส้อะไรเนี่ย
คือกะเพราไก่ค่ะพี่
เหรอ
อ่ะพี่ว่าลองแบกดู
มีไส้เผือกไส้อะไรอย่างงี้ไหมม
วันนี้เอาแต่ไส้คาวมาแต่ที่หน้าร้านมี45ไส้
ี
นี่ไส้กะเพรา
นะครับก็อย่าลืมตกแล้วอ่ะอย่าลืมนะเจ๊แม็ก
โอ้โห
ขนมปั งไส้แน่นนะครับ
ไส้แบบ
ไส้ทุเรียนเนี่ยดูสิฉันไม่
25 บาท แล้วนี่ไส้อะไรเจ๊แม็ก
หมูหยองน้ำพริกเผาจ้ะ
แล้วนู่นน่ะมีอะไรแปลกๆอีกไหม
อันนี้ไส้กรอกหมูหยอง
มาหยิบ
แล้ว
มา
งาดำนี่ล่ะ
งาดำคือแฮมพิซซ่าแฮมตัวนี้ค่ะแต่เอามาทำเป็นพิซซ่า
อ่ะ ไอ้เนี่ยที่พี่ก้องหยิบขึ้นมานี่25 บาท
ทุกอย่าง 25
ทั้ง
ส่วน
บาท
มือล้นมืออ่ะ
พวกเนี้ย15 บาทเหรอเจ๊แม็กนี่15 บาทเหรอ
อันนี้ 25 บาท 15 บาทคือ
15 บาท
ครับนั้นครับเด็ก
ครับเด็กนะครับ
ดูจะใหญ่มาก
พรุ่งนี้ไปเลย
คุณใหญ่มากเลยคุณแม็กไอ้คุณแม็ก
งานลิ้นติดโปรแฟร์
แม็กออบไส้แฮมพิซซ่ามาสิ
เอ๊ะไปแหกไส้เขาเล่นหมดทุกวันเนี่ย
ให้ดูไงให้ดูหยิบไม่ถึงอีกอ่ะพี่พศหยิบให้หน่อย
เดี๋ยวทางนี้ ขาสั้น
แขนสั้น
ขาสั้น
คุณดูใหญ่ขนาดนี้ดูถือมือนะเนี่ยคุณดู หนึ่งกำโผล่เลยไหมเนี่ย
อืม
ขนมปังเขาใหญ่จริงๆหนึ่งกำมือโผล่เลยเห็นไหมล่ะ
ใช่ เทียบกับหน้าพี่ก้องสิ ยาวกว่าอีกเห็นไหม
เห็นไหมเนี่ย
อุ้ยใหญ่จริงๆนะพี่ก้อง
ใหญ่จริงๆไม่ถึงว่าของเขานี่คุณดูไส้โอ้ยนี่ล้นอุรา
หน้านะ แล้วเก็บนะ
เก็บให้เขากินต่อ
แล้วคนอื่นก็มากินนะ
มือสะอาดล้างแล้ว
ที่เค็มๆนี้ไม่ใช่ขนมปังนะ
พี่แม็ก
มือพี่ก้อง
ค่ะ
ถ้าคุณอยากติดต่อที่ไหน
ติดต่อที่เจ๊แม็กเอง...เว้ยเฮ้ย and โกดังปังเว้ยเฮ้ยเพจ
แล้วไปพวกนั้นแฟรนไชส์ขายไหม
แฟรนไชส์ยังไม่เปิดรับ
เหนื่อยใช่ไหม
แฟรนไชส์ดูแลยาก แล้วสินค้าจะ
ใช่
ใช่ดูเลยยากเดี๋ยวไม่อร่อยขึ้นมานะเจ๊แม็กก็
ไม่เหมือนของเรา แล้วก็ใส่ไส้น้อยลงกว่าอะไรเนื้อแป้งเปลี่ยน
เพื่อแบบเอาแฟรนไชส์ไปทำแล้วไม่อร่อยเท่าของเจ๊แม็กทำเองก็เจ๊แม็กก็หน้าแหกนะ
ใช่ค่ะ
ใช่
แล้วใส่ไส้น้อยกว่าเราก็
มัน
แต่
แต่พรุ่งนี้มีเปิดตัวใช่ไหมตัวนี้
พรุ่งนี้มีเปิดตัวเค้กโร
นี่
แล้วก็ครีมฮอน
อืม
เฉพาะงานพรุ่งนี้ของลิ้นติดโปรครีมฮอนชิ้นละ10 บาท
ฮะ เนี่ยนะ
แต่ว่าพรุ่งนี้มีงานลิ้นติดโปรแฟร์วันแรกไง
ใช่ค่ะ ลิ้นติดโปรแฟร์วันแรกชิ้นละ10 บาท
ชิ้นใหญ่โทษนะฮะใหญ่อย่างนี้นะฮะ
ใช่ค่ะ
ใหญ่อย่างนี้ชิ้นละ10 บาทนะฮะ
ให้เฉพาะงาน พี่ก้องไงคะ
พี่ก้อง
โอ้โหน่ารักมากเลยเจริญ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 
อื
มากๆโอ้โหพี่พศ
ม
พรุ่งนี้เฉพาะงานพรุ่งนี้
นะอ่ะ
10 บาทนะพี่พศ
เลย
ใช่
ตายแล้วทำเพื่อสังคมจริงๆเลยเจ๊แม็ก
ใช่ค่ะ
โอ้
หมดเบรกยังเนี่ยทำไม
ยังไม่หมดพี่อะบอกเบอร์บอกเบอร์
ฉันพูด
ถ้าเจ๊แม็กเอง...เว้ยเฮ้ยน่ะมาบริหารงานน่ะอยากจะให้ ทุกคนหรือลูกค้าทุกท่านติดตามได้อิ่มแล้วก็ได้สั่งไปทำบุญทำอะไรก็ได้นะคะเพราะว่าราคาพิเศษโทรมาได้เลยถ้าทำบุญบอกว่าไปทำบุญนะคะจะได้มีราคาพิเศษให้
ได้อิ่มกันทั่วหน้า ครับ เนี่ยโทรไปเบอร์ขึ้นอยู่หน้าจอคุยกับเจ๊แม็กเลยบอกว่าเนี่ยจะเอาไปทำบุญราคาพิเศษเลยเพราะเจ๊แม็กชอบทำบุญ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
น่ารักมากแล้วพรุ่งนี้เปิดตัวในงานลิ้นติดโปรใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นเค้กโรลนะคะ
อ่ะ
แล้วก็ครีมฮอนอันละ10 บาท
มอบป้ายเจ๊แม็กก่อนเร็ว
ใช่ค่ะแล้วก็ เค้กชิฟฟ่อนเค้กพวกนี้ชิ้นละ25 บาทหมดเลยค่ะ
อุ้ยถูกมากเจ๊แม็ก
กำไรเหรอพี่
ฉันไปกินร้านกาแฟดังๆอ่ะ100 กว่าบาท 200
โอ้กำไรเหรอพี่แม็กอ่ะพี่แม็กพี่พศอร่อยไหม
อร่อยจนต้องกราบ
อันนี้
ไม่เตรียมก่อนเลยนะ
ช่วงหน้าไปไหนคะคุณพจน์อานนท์
อ่ะ ทำไมเบรกนี้มันนานนานฉันพูดตั้งเยอะยังไม่จบอีกเหรอ
จบแล้ว
จบเลยเบรกหน้าเราพาไปมูกันที่ศาลศักดิ์สิทธิ์นะครับที่ร่ำลือเรื่องให้โชคลาภศาลเจ้าแม่เสือ ริมถนนรามอินทรา 67/1
และพรุ่งนี้อย่าลืมไปลิ้นติดโปรแฟร์วันพรุ่งนี้ถึงวันที่ 6 สิงหาคมที่
ที่เวสเกต
เซ็นทรัลเวสเกต
เซ็นทรัลเวสเกตต้องไปนะคะ
ชั้นหนึ่ง
7 วันพลาดแล้วคุณจะเสียใจมาก
เพราะว่ามีแต่ของดีๆอย่างนี้
อ้าวมาทุกครั้ง
ดีๆแล้วก็อร่อย
อร่อยและดีมีที่ไหนที่ไหนคะ
อ่ะ เบรกเบรก
เวสเกต
<laughs>
เบรกเบรกไหม
เบรกสิ
เบรกอ่ะเบรกก็หยุดถ่าย
ก้องซด
พชร์มู